น้องพิงค์ พิชฌามลณ์ โอภาสนิพันธ์ โชว์ผลงานสุดยอดในรอบชิงชนะเลิศแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลก เอาชนะนักแบดมินตันจากอินโดนีเซียไป 2-0 เกม ศึกแบดมินตันเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เมืองสโปแคน รัฐวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่าง พิชฌามลณ์ โอภาสนิพันธ์ นักตบลูกขนไก่ไทยวัย 16 ปี ปรากฏว่าน้องพิงค์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นฝ่ายเอาชนะเซียร่า มาเวล ฮานโดโย จากอินโดนีเซียไป 2-0 เกม 21-11 21-9 คว้าแชมป์เยาวชนโลกมาครองได้สำเร็จ จากการคว้าแชมป์โลกได้ครั้งนี้ทำให้พิชฌามลณ์กลายเป็นนักแบดเยาวชนไทยคนที่ 7 ที่คว้าแชมป์โลกมาครองได้